มาเลยนะใครรอดูนะครับอัลติสที่ไมล์หลักหมื่นคุณผู้ชมเข้ามาแล้วเรียบร้อยดูเลขไมล์ก่อนเลขไมล์70,000 กิโลเท่านั้น 1.6 ตัว G ปี 2018 คุณผู้ชมบอกเลยนะครับว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะครับวันนี้เลยนะประมาณ6โมงกว่าๆนะครับวุฒิรีบมาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันก่อนเลยนะครับรถเข้าใหม่ล่าสุดจะสวยขนาดไหนรถเป็นสีอะไรเดี๋ยวเราไปดูต่อในคลิปได้เลยบอกเลยว่าราคานะบอกเลยว่าสวยราคาดีและรถสวยมากๆด้วยสวยขนาดไหนไปดูต่อในคลิปได้เลยครับผมไป สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับกับผมวุฒิเพชรยนต์หรือว่าวุฒิอัลติสมือสองนั่นเองวันนี้วุฒิมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะต้องบอกก่อนว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเลยนะประมาณ6โมงกว่าๆเองนะครับอันนี้คือให้ดูก่อนนะนี่7โมงเองนะผมมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วนะครับ7โมงครึ่งนะครับแต่บริษัทเปิด9โมงนะผมรีบมาถ่ายนะรีบขนาดไหนก็ลองดูรายการผมได้นะครับมันเพิ่งเข้ามาคือจะบอกว่าบางคนนะในช่องผมนะทักเข้ามาโทรเข้ามาเยอะแบบว่า คุณวุฒิครับมีรถที่ไมล์หลักหมื่นไหมโจทย์คือมาแบบนี้หนึ่งเลย อยากได้อัลติสไมล์หลักหมื่นไมล์ไม่ข้ามแสนคุณผู้ชมนะครับผมก็รอนะผมก็บอกกับทางบริษัทนะฝ่ายจัดซื้อให้หาเข้ามาณวันนี้เป็นข่าวดีนะรีบมาแจ้งรีบมาบอกเลยคือมันมาให้แล้วคุณผู้ชมไมล์เน้นย้ำว่าคันนี้ไมล์70,000ตามที่เพื่อนๆเห็นในไฮไลท์เลยเดี๋ยวเนี่ยวุฒิจะพามาเดินมารับชมทุกอย่างของตัวรถเลยว่าคันนี้เลขทะเบียนเนี่ยราคาเนี้ย ราคาเท่าไหร่และสภาพเป็นอย่างไรเน้นกันก่อนย้ำกันอีกครั้งว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆยังไม่มีการเก็บสภาพแต่อย่างใดให้เห็นเลยว่ามาเดิมๆสวยขนาดไหนนะครับสีสันผิวพรรณเป็นอย่างไรให้ดูกันก่อนตั้งแต่แรกรับนะครับให้ดูกันตั้งแต่ก่อนจะปรับสภาพนะครับแบบเคลียร์ๆนะผมเป็นคนขายรถแบบโปร่งใสอยู่แล้วอันไหนสวยผมบอกเลยว่าสวยนะผมถ้าผมกล้าถ่ายตั้งแต่แรกรับถ่ายตั้งแต่เข้ามาแรกๆสวยๆเดิมๆแบบนี้คุณพี่ก็อุ่นใจได้เลยว่าประวัติมันนะครับที่แล้วมาเนี่ยประวัติที่บอกก่อนนะว่าถ้าเป็นพวกอัลติสเนี่ยคุณผู้ชมตรวจสอบประวัติย้อนหลังได้ทุกอย่างทั้งหมดเลยนะทุกอย่างจะอยู่ใน เลขตัวถังนะคุณพี่ขับเข้าศูนย์บริการโตโยต้าคุณลูกค้ารู้ประวัติย้อนหลังทุกอย่างได้หมดเลยนะครับอันนี้ตรวจสอบได้ง่ายๆเลยนะของผมกล้าการันตีให้เพื่อนๆพี่ๆไปตรวจสอบได้เลยมาเริ่มกันดีกว่าคุณผู้ชมนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหน้าตาตัวนี้คุณผู้ชมก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับมันคือเจ้าอัลติส 1.8 ตัว G ปี 2018 คุณผู้ชม 1.6 ตัว G ปี 18 คุณผู้ชมขออภัยนะครับเช้าอยู่ยังลิ้นแข็งๆนิดนึง <laughs> นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นนะครับรถสวยขนาดไหนลองมาไล่ดูกันเลยคุณผู้ชมด้านหน้านะผมเทียบให้เห็นกันช้าๆชัดๆแบบนี้ให้ดูโคมไฟทั้งซ้ายและขวาว่าใสเหมือนกันสวยเหมือนกันไหมนะครับลองดูได้เลยนะครับที่เปรียบเทียบแบบนี้คืออยากให้เห็นดูว่าทั้งสองข้างสวยเหมือนกันทั้งคู่ไม่ได้แบบว่าใสแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้สภาพแรกรับนะให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับมาดูกันเจาะลึกกันคุณผู้ชม ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมสีสวยใสๆไม่มีริ้วรอยนะครับกระจังด้านหน้ากันชนทุกอย่างก็แนบเนียนสนิทสวยๆกับตัวรถแบบนี้แก้มนะครับดูครับ สนิทสนิทแบบนี้นะครับไม่อ้าไม่ง้างนะครับแล้วก็ตัวฝากระโปรงนะครับตัว ประตูช่องไฟต่างๆนะไม่มีเบียดเลยไม่มีการถอดไม่มีการดึงแต่อย่างใดมาก่อนอย่างแน่นอนรับประกันนะครับให้ดูแค่ช่วงหน้ากันก่อนคุณผู้ชมดูครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับมีมาแล้วพร้อมใช้แบบนี้คุณผู้ชมไม่มีรอยเฉี่ยวชนจากรถมอเตอร์ไซค์แต่อย่างใดด้วยนะครับสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ล้อนะครับล้อยางนะครับคันนี้ได้มาเป็นแม็กนะคุณผู้ชมแม็กเดิมอลลอยนะครับจากโรงงานแม็กขอบ16 นิ้วได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อระบบเบรกแบบ ABS คุณผู้ชมนะครับแม็กแบบ5รูนะครับ5รู1 112นะครับตัวนี้นะ120นั่นเองนะครับมากับยางสเปครถเก๋งไซส์กลางเลย 205/55 ขอบ16 นิ้วคุณผู้ชมนะครับยางเนี่ยบอกเลยว่าดอกยังลึกๆท่วมๆเลยนะครับแต่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะของคุณผู้ชมนะครับใครที่ออกรถกับผมไปนะคุณผู้ชมรถทุกคันนะครับที่ออกจากผมตามคอนเซ็ปต์ผมพูดทุกคลิปได้รถจากผมไปลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมหมายความว่าไงวุฒินะครับอันนี้ผมชื่อเซลวุฒินะหมายความว่าไงวุฒิก็คือ1ลูกค้าได้ไปเนี่ย1ลูกค้าจ่ายแค่ค่างวดรถแค่นั้นพอได้รถไปปกติบางที่ลูกค้าได้ไปต้องไปทำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเช็คแบตเตอรี่ไปเช็คนู่นนี่นั่นรอบคันเช็คของผมไม่ต้องห่วงเลยพี่ผมเช็คให้ลูกค้าแล้ว200กว่าจุดนะครับน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ทันทีนะครับยางนะครับผมไม่ถูกชะตาเห็นว่ามันมีดอกมันเริ่มน้อยนะครับถึงแม้มันจะเป็นยางใหม่แต่ดอกมันเริ่มน้อยมันเริ่มมีแตกลายงา สมมตินะสมมตินี้เริ่มแตกลายงาหน่อยผมดูนะผมไม่เข้าตา ผมก็เข้าใจไหมคือผมก็ขับเป็นคนที่ใช้รถเหมือนกันผมมองดูว่าอะไรผมรู้เลยว่าไหนมันไม่ดีมันสมควรที่จะเปลี่ยนผมจับเปลี่ยนทันทีคุณผู้ชมผมไม่ต้องรอลูกค้ามาชี้มาแนะมานำอะไรเลยผมจับเปลี่ยนทันทีนะครับตามคอนเซ็ปต์ผมก็คือลูกค้าได้รถไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมลูกค้าจ่ายแค่ค่างวดแล้วก็จ่ายแค่ค่าน้ำมันในการใช้รถของลูกค้าเท่านั้นที่เหลือไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นคุณผู้ชมผมรับจบให้ทุกอย่างตั้งแต่ก่อนออกไปแล้วอันนี้ผมพูดให้เคลียร์เลยนะครับนะการแบบกระจ่างใสแบบนี้เลยคุณผู้ชม นะครับด้านท้ายตัวรถคุณผู้ชมได้งานไฟสวยๆแบบนี้นะครับปลายมันจะเหมือนดาบซามูไรเห็นไหม ใหญ่ๆแบบนี้คุณผู้ชมสวยใสแน่นอนนะด้านท้ายเป็นไฟแบบ light guiding ด้วยนะครับไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวแน่นอนนะครับด้านท้ายนะครับโลโก้ตามจุดโครเมียมต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์คุณผู้ชมโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยเปิดท้ายกันมาดูโอ้โหน็อตท้ายสวยคุณผู้ชม นะครับน็อตไม่ถอดไม่ขยับนะฝากระโปรงท้ายนะครับรถไม่เคยโดนอัดท้ายมาอย่างแน่นอนนะครับที่เห็นว่าจะเป็นพวกผ้ายางวางอย่างนี้อยู่ไม่ต้องตกใจนะบอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้าใหม่เราจะต้องทำการถอดล้างถอดเช็ดพวกเนี้ยพรมทุกอย่างเนี่ยทำความสะอาดทุกอย่างทั้งหมดอยู่แล้วนะครับไม่มีรอยเจาะของถังแก๊สแต่อย่างใดนะครับล้อแม็กประแจแม่แรงทุกอย่างอยู่ในบล็อกครบสมบูรณ์ยางนะครับยางอะไหล่คุณผู้ชมดู ขีดแดงยับขีดของยางใหม่ยังอยู่เลยเท่ากับว่ายางอะไหล่เนี่ยแทบจะไม่ได้ลงพื้นเลยนะคุณผู้ชมดูนะ ดูครับไม่มีการหายของเส้นสีเลยนี่ครับใหม่มากนะครับลองคิดดูแล้วกันนะครับนะแล้วรถพวกเนี้ยทุกอย่างมาเช็คประวัติศูนย์ได้ 100% ส่วนใหญ่รถพวกนี้นะคุณผู้ชมมันจะเข้าศูนย์ทุก 10,000 กิโลนะครับเข้าศูนย์ตั้งแต่10,000 กิโลแรกเลยเพราะเป็นรถส่วนใหญ่จะเป็นรถหน่วยงานนะครับเราสามารถตรวจสอบประวัติย้อนหลังได้คุณผู้ชมนะครับติดต่อเข้ามาถ้าลูกค้าสนอกสนใจและถ้าคลิปผมจุดไหนที่ผมถ่ายตกบกพร่องไปลูกค้าทักมาหาผมได้นะครับทักมานะครับผมมีทิ้งช่องติดทางการติดต่อมาให้แล้วลูกค้าทักมาอยากดูตรงนี้เพิ่มเติมครับบูธอะไรอย่างเงี้ยครับผมจัดการให้ทุกอย่างทั้งหมดนะคุณผู้ชมนะครับสกอตเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบรอยคีบ robot เดิมจากโรงงานอยู่ครบสมบูรณ์เม็ดอาร์คผมดึงให้ดูกันแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับดึงจนหลุดละนะเดี๋ยวผมต้องรีบใส่ นะครับ อาจจะขออนุญาตใส่เลยแล้วกันนะผมเป็นคนทำอะไรแล้วเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะครับไม่อยากปล่อยทิ้งไว้นะมันดูไม่เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ ก็ไม่เป็นไรนะก็ให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นกันความชัดเจนแบบนี้ไปเลย นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลาเพื่อนๆไปเดี๋ยวค่อยมาเก็บต่อแล้วกันไปดูกันต่อคุณผู้ชมดูเบาะก่อนแล้วกันขออภัยเบาะภายในคุณผู้ชมเป็นสีเบจเบาะหนังนะครับดูแลง่ายสะดวกสะอาดสะอ้านนะครับใครนะเหมาะเลยนะครับมีลูกเล็กเด็กแดงนะครับดื่มน้ำหวานดื่มขนมกินขนมบนรถเลิกเรียนไปรับลูกรับหลานกินขนมกันนะครับหกเลอะเทอะไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมนะครับทิชชู่เปียกนะครับทิชชู่ปกติซับนะครับเอาไม้ปัดฝุ่นปัดจบครับคุณผู้ชมนะครับดูแลง่ายสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะครับผมนี่หรือบางคนไม่มีเด็กก็จริงนะครับวางแก้วน้ำไว้เผลอรถเบรกกระทันหันนะครับแก้วน้ำหกแก้วน้ำคว่ำคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่ามันจะซึมสู่เบาะเลยนะครับใครที่ใช้เบาะผ้าอยู่จะทราบกันดีถ้ามีน้ำหกลงสู่เบาะนะครับจะมีหนึ่งเลยปัญหาคือเจอคือกลิ่นอับ2ดูแลยากคุณผู้ชมต้องไปซักนะครับแล้วก็3เนี่ยกว่าจะแห้งนะกลิ่นอับมันมานะครับรถจอดตากแดดนั่งกลิ่นอับนี่ตามมาเลยคุณผู้ชมนะครับอันนี้ประสบการณ์โดยตรงนะจากที่ผมเคยใช้ทั้งเบาะผ้าและเบาะหนังนะข้อดีเบาะหนังมันมีเห็นกว่าดีกว่าเยอะนะครับแต่ว่าข้อเสียมีไหมมีคือตากแดดแล้วมันร้อนแค่นั้นเองคุณผู้ชมถ้าลูกค้ารับในส่วนตรงนี้ได้จบนะครับผมมาดูกันต่อฝั่งประตูเสา A มีลำโพง tweeter ติดตั้งมาตั้งแต่เดิมโรงงานพวงมาลัยเดิม multifunction พวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อน push start นะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้าสวยสมบูรณ์คุณผู้ชมหน้าจอสวยครบสมบูรณ์สตาร์ทได้เห็นเลยดีกว่า มา เหยียบเบรกกดปุ๊บ ชึ่งเดียวติดแบบนี้คุณผู้ชม ปิดไฟผ่ามาก่อนนะครับกันเสียงรบกวน นะฮะ เลขไมล์ 77,000 กิโล ใครตั้งโจทย์ตั้งใจไว้อยากจะได้ราคาอยากจะได้เลขไมล์ประมาณนี้คุณผู้ชม กระซิบบอกเลยได้ไหมราคาผมผ่อนแค่ 7,300 ไม่เกินนี้จบเลยนะครับได้รถราคาได้รถเก๋งไซส์กลางเลขไมล์น้อยๆแบบนี้มีเข้ามาแล้วนะครับหน้าปัดหน้าจอไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมนะครับสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับดูนะครับเครื่องเล่นแอร์เครื่องเล่นวิทยุก่อนคุณผู้ชม วิทยุ กดตรงนี้หน้าจอขึ้นนะครับแสดงให้เห็นว่าพวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงย้ายคลื่นทุกอย่างใช้งานได้ครบปกติทุกอย่างทั้งหมดนะครับไม่มีจุดบกพร่องใดๆทั้งสิ้นระบบไฟนะครับเพิ่มเสียงผ่านหน้าจอก็ได้นะย้ายโครงย้ายคลื่นทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับสำหรับใครนะครับที่กังวลเรื่องของระบบไฟไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมรถของเรานะครับรถคัดเกรด A 100% นะครับมีแหล่งที่มาที่ไปชัดเจนด้วยมาตรฐาน 24 ปีนะครับผมรถยนต์มือ2นะครับผมนะฮะแล้วก็อยู่บนที่ตั้งของตัวเองด้วยนะครับอันนี้อุ่นใจสบายใจถ้ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกอไม้นะครับซื้อคืนเลย 100% จบครับคุณผู้ชมที่เหลือไม่ต้องพูดกันเยอะถ้าทางบอสนะครับของเราทางบริษัทเรากล้าการันตีแบบนี้แล้วจบครับคุณผู้ชมอุ่นใจเหอะนะครับผมดูต่อนะครับระบบแอร์ทำมาเป็นแบบอนาล็อกนั่นเองนะครับก็ร้อนเย็นยังไงก็ปรับได้เลยใช้งานง่ายนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ใช้ง่ายนะครับ12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับ power outlet มาจับคู่กับเกียร์ CVT 7 speed นะครับแบบขั้นบันไดนะครับเบรกมือแบบก้านแบบนี้คุณผู้ชมคอนโซลกลางไม่มีช้ำไม่มีชำรุดแต่อย่างใดแจ่มแจ่มเลยจ้ะพี่จ๋าทุกอย่างเล่มครบสมบูรณ์นะครับ book service อะไรต่างๆโอ้ยครบถ้วนคุณผู้ชมพรบภาษีไม่ต้องกลัววุฒิจัดการให้เคลียร์ให้เลยทุกอย่างทั้งหมดนะครับเพดานเกลี้ยงๆนะครับไม่มีรอยเจิมแต่อย่างใดใสๆเลยนะครับฟืนไฟอยู่ครบสมบูรณ์นะครับกระจกนี่ฟืนไฟติดครบหมดนะครับอันนี้ test ให้เห็น นะครับ นะครับเปิดให้เห็นกันสดๆร้อนๆแบบนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากันว่าสภาพเป็นอย่างไรนะครับตามคอนเซปต์ของผมนะครับผมจะไม่หยุดคลิปนะครับเพื่อความ real ความโปรที่สุดนะครับ ผมเปิดให้ดู ดูครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่รอชงนะครับอันนี้คือเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเลย นะครับ ดูกันเลยคุณผู้ชมนะครับสติ๊กเกอร์มก.ข้อควรระวังอยู่ครบสมบูรณ์ฉนวนกันความร้อนอยู่ครบปั๊มโตโยต้าอยู่ครบ จบเลยนะครับซอกนุงซอกในไม่มีบูดไม่มีบี้นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับน็อตเรียงตัวกันสวยงามนะครับเม็ดอาร์คนะครับตามหัวโช้คอยู่สวยสมบูรณ์นะปั๊ม ABS กิ้งเกลี้ยงนะครับด้านข้างสวยสมบูรณ์ปั๊ม 3R 3L อยู่ครบคานด้านหน้ามองไล่มาเลยตามนิ้วผมคุณผู้ชมนะครับมายันถึงน็อตคานด้านหน้า คานด้านหน้าน็อตไม่ถอดไม่ขยับจบเลยคุณผู้ชมรถไม่เคยโดนชนมาอย่างแน่นอนนะครับปั๊ม L อยู่ครบสมบูรณ์นะครับคานด้านหน้าดูสวยสมบูรณ์ไหมรองรับชมดูคุณผู้ชมปิ๊งปิ๊งเลยนะครับซ้ายขวาเดินทุกอย่างทั้งหมดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีดึงก้านออกมาไม่มีควันหรือน้ำมันจบครับคุณผู้ชมเครื่องนิ่งไหมเงียบไหมลองรับชมดูนะครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะดูไดหมุนอยู่ นะครับในตัวเหลืออยู่บาทหนึ่งวางไปเลยคุณผู้ชมปึ๊บดูความนิ่งครับ นะฮะดูครับ สังเกตได้เลยนี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะเปิดแอร์ด้วยดูความนิ่งครับ นะจบนะฮะ เคลียร์สวยๆใสๆแบบนี้คุณผู้ชม นะครับ สรุปเลย นะครับคันนี้นะครับกับ Toyota Altis 1.6 ตัว G คุณผู้ชมปี 2018 เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆตั้งแต่ตอน 6 โมงเช้าของวันนี้รีบมาถ่ายแล้วนะครับไม่ 70,000 นะใครหาโจทย์นี้อยู่นะครับ FC นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่รอรถไม่หลักหมื่นอยู่คุณผู้ชมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้เสนอราคาจากบริษัทของเรานะครับอยู่ที่ 429,000 นะครับซึ่งเท่ากับว่าถ้าเราฟรีดาวน์จะผ่อนแค่เดือนละ 7,300 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาคุณผู้ชมได้ราคานี้เลยนะครับได้รถแบบนี้ไปใช้งานสวยใสแบบนี้แน่นอนรับประกันเดี๋ยวชงให้เก็บสภาพให้อีกสวยปิ๊งกว่านี้แน่นอนเดี๋ยวขัดเคลือบสีเสื้อเคลือบเซรามิกให้อีกคุณผู้ชมจบสวยจบปิ๊งแน่นอนหากสนใจรุ่นนี้แบบนี้ราคานี้เลขไมล์แบบนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคันถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ